ลุยครับ
ติกระดิวติกระดิวติ้วติ้วลุยฮะ
ไอ้เหี้ย
กูจะ หืมบนหัวเรา
กี่ตีวะ โอ้โห
กูเห็น
สามสามตัวว่ะ
กูเห็นแค่ตีเดียวอ่ะกูเห็นสามตัว
เออ ลงตึกแดงกันไหม
ลงกับมันเลยเหรอ ลงไปเลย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 
ปืน ขอปืนหน่อย ฮัลโหล มันอยู่ฝั่ง
มันอยู่ข้างล่างฝั่งขวา
ข้างล่างเหรอ
ใช่กูเห็น เอ่ออยู่ชั้นเดียวกับมึงอ่ะชั้นสองอ่ะ แล้วก็ไอ้เหี้ย
ดาวหนึ่ง
ไปฟุก ลุกแม่งบน ทำไมตรงกูมีรอยตีนวะหายไปไหนแล้ววะ
เออ
มันลงมาสามนะ
ใช่ใช่ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มึงฆ่ายัง
ฆ่าไปแล้วฆ่าไปแล้ว
ไอ้ตัวยิงอยู่นี่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ไม่เห็นรอยปืนหาตัวไม่เจอ
มันอยู่ด้านล่างเปล่า
รู้ว่าอยู่ปืนอะ อยู่ห้องโถงใหญ่ปะวะ
เออ น่าจะใช่นะ
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหน ฝั่งนู้นเหรอ
โกดังมั้ง
ไม่ไม่ไม่มันมันมันอยู่ข้างล่างบ้านคู่
Watch out!
อ๋อกูเหรอ
บ้านคู่กับไอ้ข้างล่างเนี่ย ข้างหน้ากูเลยเนี่ย ไอ้หลุมอะบ้านหลุมอะ อันนี้น่าจะเป็นบอท สวยสวยสวย
เฮ้ยเอาแม่งไม่ตาย
สาหัสสาหัส
ไม่ตายเลย
กูซ้ำยิงขาไปแล้ว น่าจะตายอยู่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะสิกูหาไม่อยู่นะ
เห็นมีแค่สามตัวเอง
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่แม่งชุบกันอยู่นะ
ไม่ มันไม่ชุบนะ เห็นมันแค่ตัวเดียว ตายตายตายหมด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 
สวย
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูวิ่งผ่านรอยตีนไม่ขึ้นเราอย่างเงี้ย
มาอยู่กับกูเลยต้าไอ้เหี้ย
โคตรดวงไม่กูวิ่งผ่านมารอบแรกแม่งไม่เอากูไอ้สัตว์ กูเก็บเสียง เอ อาร์ drop เยอะมากเลยว่ะ ไอ เอสอาร์
เออ
ผู้หญิง
ไอ้เหี้ย
โหมึงยังดีนะเมื่อกี้เกือบแล้วมึง
โอ้ย นี่มันมันยิงไม่โดนกูไอ้เหี้ย
ของเยอะอยู่นะในเนี้ย กูเห็นโน้ตบุ๊กอะยังไม่ได้เก็บอะ
เออ ไหนวะ
อยู่ตรงสะพาน
อ๋อเออเออเออ
สะพาน
เหี้ย เอ้ยมีตีหนึ่ง
บอดบอดบอดไหมเหรอ
ไม่บอดไอ้เหี้ยโคตรเลย
อ๋อเหรอ รอแป๊บ
อยู่บ้านเนี้ย
Watch out!
ชาร์จปะ
แป๊บมึงนะไหนบ้านหลังไหน
บ้านหน้าหน้ากูเลยเนี่ย เนี่ย
อ๋อไอตัวนั้น บอทไม่เหรอวะ
Watch out!
บอทหรือคนวะหายแล้ว
ไม่รู้อะ
น่าจะคนนะ ก็ตัวที่มันยิงตอนแรกที่กูว่ากูได้ยินเสียงแต่กูหาตัวไม่เจอ
บอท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  ไอ้เหี้ย
ไม่บอทเหรอ
เออตรงกูบอท
คน
ตรงกูบอทตรงกูบอท
อ๋อ เอ้าของกูของกูมัน มันบอทหรือคนวะเห็นมันนั่งกูไม่รู้
เออน่าจะบอทอะไอ้เหี้ย
มันมันเหมือนมันนั่งเลงอ่ะ
น่าจะบอทนะ
คน คนน่าจะคนแหละ ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามัน มันปามันปาของมาเต็มมากเลย
ไม่รู้อะเออน่าจะบอทอะไร
กูแยกไม่ออกเหมือนกันเนี่ยตัวเนี่ย เราเจอที่อะไรเนี่ยถึงวิธีอะไรเนี่ยแต่ละอย่างที่เจอแต่วันเนี้ย
เออ
แค่กู หาเจอแต่ละอย่าง
เชี่ย
เราโชคดีหรือโชคร้ายวะเหี้ยเจอแต่ยอดมนุษย์
<laughs> ไอ้สัตว์ อะไรกันเนี่ย
ฮะไหนวะเก็บเสียงอยู่ไหนวะ
คิดว่า
ไม่ใช่เก็บเสียง
คิดว่า
อ่าพูดผิด
เออคิดว่าจะมีเดือดเดือดไอ้เหี้ย
เออกูได้สองตัว มึงน่าจะสาม เออน่าจะสี่แล้วแหละ
ห้าตัว บอททั้งนั้นเลย
ได้ห้าแล้วเหรอ
คนสองบอท
เนี่ยเอาแต่ใจวะ
บอทสาม
จัดให้ขนาดที่กูได้แค่สอง
<laughs>
ปืนปั๊มเยอะสัตว์เลย
อืม
มึงมีแม็กเทพยัง
อืม ยังเลย
โอเคเดี๋ยวเอาบัตเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้
โอเค กูมี เอ็ม โฟร์ สองกระบอกอ่ะ
กูมีแล้ว เอ็ม โฟร์ เกลื่อนเกลื่อนอยู่ยาโคตรเยอะถ้ามึงไม่มีอ่ะ
ขาดยาน้ำ
ยาน้ำกูมีสามกับสอง
<laughs> ยาน้ำไม่มีเฮียหายากที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปแบ่งกูพอได้อยู่ กูขาดท้าย เอ็ม โฟร์ ไง
อืม
ยาน้ำกูมีห้า
ยาน้ำกูมีเยอะละไม่ต้องแบ่งละ
เราไปไหนต่อดีวะเรา
มีคนยิงไอ้ดอกหลังหลังหลังเขาเลย ไปป่ะไปป่ะ
ไปไปไป
เอาไอ้นี่ป่ะ
สองลูกเลยเหรอ
มีคอมเพนเซ็นเตอร์
มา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 เอามามา
ไอ้เหี้ยกูจะวิ่งทันไหมเนี่ยแค่วิ่งไปก่อนกูแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวกูไปดูก่อนไง มันยิงสองลูกอ่ะ
ลูกเดียว
ไม่ลูกใหม่กำลังยิงไม่เห็นเหรอขึ้นไปแล้วเนี่ย
ไหนวะ
เดี๋ยวรออีกลูกหนึ่งเออมันยิงไปแล้วเมื่อกี้
มันอยู่ข้างหน้าเราเลย
เอ๊ะอยู่ท้ายหมู่
อ้าว
ลงนอกวงเหรอ
เออน่าจะวงลงลงเฮียวงทุยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ลิ้นพัน ใช่นอกวง
นอกวง อยู่ตรงไหน
แต่มันต้องวิ่งเข้า
เราดักในวงก็ได้ดักหมู่บ้านเนี่ยแหละข้างหน้าวงเลย
คอมเพนเซอร์คอมเพนเซอร์
กูทิ้งในบ้าน
Thank you
ไม่เห็นว่ะ
มันยิงไว้แล้วมันไปแล้ว
ไอ้ดอกเพิ่งลงเอง หายไปเลย
นี่อะไร
หลังกู
นี่ไงนี่ไง หิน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 ใช่ไหม
เออก้อนหินก้อนหิน
Marked a location.
ไอ้ที่มันไปไวมากเลยนะ
เออ ทำไมกูเห็นอยู่สองฝั่งวะหรือตากูหลอนเนาะ
กูเห็นฝั่งเดียว ไปไวเกินไอ้เหี้ย
มึงเอา airdrop เลยมึงเอา airdrop เลย
มันเอาไปแล้ว เฮ้ย เอ็ม เค
หายไป นี่มาอีกลูกนึงแล้วเนี่ย ถ้ามันหายไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งไปแล้ว
ไม่เห็นมันแล้วเนี่ย อุ้ยเยอะแค่เยอะแค่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
สองฝั่งสองฝั่ง
ไอ้เหี้ย
อ๋ออยู่ข้างบนเห็นป่ะไอ้เหี้ยเต็มเลย
เออเออเออเห็นเห็นเห็น
สองฝั่งสองฝั่งสองฝั่ง แม่สวยแล้วพวกเราอยู่กลางดงเลยว่ะ
เออ
ไม่มันโดนอุ้ยแม่มันโดนมันโดนหมดเลยว่ะ
อืม ตอนนี้เราอยู่กลางวง
มีอีกตัวมีอีกตัว
Enemies ahead!
มันวิ่งออกมานี่แล้วต้า
Watch out!
แล้วฟุกโอ้โหเยอะแค่
สองตัวไอ้เหี้ย
เลย สองตี้สามตี้เลยอ่ะ แม่เราไม่น่ามาเลยว่ะ
เออ มันอ้อมมากูมาตัวหนึ่งว่ะไอ้เหี้ย หมูเชี่ยเยอะว่ะ
แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ มึงพันยารอเลย
ตรงนี้ตรงนี้ก็มี
Watch out!
เหี้ยเอาไงดีวะเนี่ยอยู่ตรงตีเลยนะเนี่ย
โคตรสูงอ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ตรงไหนบ้างวะ
หินหินเอ้ย
สวย
น็อก
ห้าร้อยซีซีเหรอ
แม่หลังเรา หลังเราอ่ะ
ห้าร้อยซีซีเหรอ
โอ้ยแม่มันอยู่ในวงไม่ใช่เราอยู่นอกวง
เออ เลขตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
แล้วก็อยู่ข้างบนอ่ะ
อีกตัวหนึ่งนะอยู่ไหน
หอคอยข้างบนอ่ะ
อีกูไม่มียาแล้วเนี่ยยาหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่ดวงซวยว่ะแม่งวิ่งมาวิ่งออกมาแม่งดวงซวยหาย แล้วมันมากับเราถึงนี้อะไรเยอะแยะ
อืมมันน่าจะมาหาเอเราไปเลย ตัวกูตะ
ไม่อยู่
ยังอยู่ที่เดิมเลย
แม่บนหัวกูก็มียิงว่ะ โอ้ ยิงตัวไหนก่อนดีเนี่ย
ที่เดิมที่เดิม มันยังอยู่ที่เดิมอ่ะต้า
มีตัวนึงอยู่ตรงกูอ่ะ
เนี่ยบนหัวมึงเลยต้า ดาว
เดี๋ยวกูหาตัวเจอ
ต้าต้าหน้ากูหน้ากูหน้ากูต้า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 
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยหินเนี่ย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
Watch out!
หินเนี่ยหินเนี่ย ยิงให้หน่อย
เฮ้ยฟุกเราเราไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไม่มันอยู่หน้าหินกู เนี่ยกูไปไหนไม่ได้
Watch out!
เราแป๊บ
ไปดีกูตามเรื่องศพศพเพื่อนมัน
เออหมด
ช่วยกูหน่อยช่วยหน่อย
หมดยังหมดยัง
ยังยังยังหน้าหินเนี่ย
เอายังไม่เหลือ
Watch out!
หน้าหินกูเนี่ย
โอเคโอเคเราแป๊บหนึ่ง กูยิงจากข้างบนให้
สวย
หมด
ไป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  เก็บของเลยเข้าวง
อื้อหือ มันเยอะจังวะเนี่ย
เยอะมากไอ้เหี้ย
โคตรลงซวยยังรอดอีกเรา
ไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
มันยังไม่หมดนะมันมันมีตัววิ่งเข้าวงไปก่อนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ฟุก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 วงไม่ธรรมดาแล้วเพื่อน
เออไอ้เหี้ยไปดิ
เจ็บมากๆแล้วตอนนี้
กินยาน้ำ
กูเป็นในวงส่องมาเป็นยาไปวิ่งหากูก็ได้มีรถอยู่เดี๋ยวขับรถไปเลย
โอเคโอเคโอเค วงจะบีบไปไอ้เหี้ย
ใช่เราต้องรีบไปมันสี่ร้อยกว่าเมตร กูยังไม่ได้เก็บของเลยโคตรสวยเลย
เก็บมาได้นิดเดียวเอง
กูได้แค่ไอเอ็มโฟยังดีอยู่
ไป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 
ไอ้เนี่ยเขาอะไรเนี่ยพาราไดซ์เหรอ ยิงไปหลายตัวนะแต่ไม่ได้สักตัว
เออออกซ้ายดิเอ้ยออกขวาดีกว่า
มันยังเหลืออีกตัวนึงอ่ะแต่ว่าเราต้องคิดมันอ่ะอยู่ในลิฟต์มันนี่แหละ
ไอ้บนเขามีอยู่แล้ว บนเขามีอยู่
กูจะพาขับไปเจอ
เข้าหมู่บ้านก่อนก็ได้
เฮ้ยประตูเปิด
ประตูเปิดอยู่แล้ว
ของกูมันตอนแรกมันไม่เปิดไงพอขับมาใกล้มันเปิด
ยาน้ำมีเยอะปะ
ยาน้ำมีเหลืออยู่สี่อันเอาไหม
เออ เอามาอันหนึ่งก็ได้
มามามา
เย้
เออเหี้ยกระสุนกูไม่พอนะว่ะกูหากระสุนก่อน
กระสุนเลย
กระสุนเขียว
มาเอากูก็ได้กูน่าจะไม่ได้ใช้
เหี้ย
กูใช้ เอ็ม เค
thank you
เฮ้ยมีคนมา
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
มีคนมามีคนมามีคนมาต้าบนหัว
หน้า
ไม่ได้ยินเสียงเหรอดังแฉะแฉะไอ้แกะมันอยู่บนหัว
กูไม่ได้ยินเลยอะ
ตะกี้มีคน มีคนเหยียบหญ้าอยู่บนหัวเลย บนหัว
เออใช่บนหัวกูเนี่ยปีนขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่
บนเขาบนเขาข้างบน มึงเห็นเขาข้างบนไหมมึงส่องดูหน้ากูเลย
กูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ตาย
คนละตัวกูคนละตัวกู
มีเพื่อน
ตัวกูก็มี
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วโอ้โหไม่ใช่ตัวเดียว
เอา
ที่หนึ่งเลยฟุกสามตัว
ใช่ไง
กูเก็บมันไปแล้วตัว เก็บไปแล้วตัวหนึ่ง
สามตัวไอ้เหี้ย
ไม่มีทั้งหมดสี่กูเก็บไปแล้วหนึ่งตัวเหลืออีกสามสู้ๆ
โอเค มันโดนมาหากูละ
ได้อยู่บนหลังคา
อืม
ขึ้นไปประตูประตูได้ไหม ไม่ได้หว่ะ สวย อ้ำไปเอาคิวป่ะ
ไอ้เหี้ยคนละตี้เหรอ แม่งมีสี่ตัว
เฮ้ย